สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันในช่องวิไลไสยราช โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการบันทึกหน้าจอหรือว่าการบันทึกที่ว่าเราเล่นเกมหรือว่า app ที่บันทึกมันเล่นแบบว่ามันกระตุก app ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพี่น้อง ก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งกรุณาให้กดติดตามหรือว่า Subscribe ให้ช่องนี้เด้ แต่สิมาเบิ่งให้ท่านผู้ชมไปที่เอออยู่ไสวะ เอออยู่นี่ ไปวงมนอยู่ด้านบนนี้เลย เห็นบ่ หน้าตามันสิเป็นแบบนี้ app ตัวนี้ ให้ท่านผู้ชมไปกดไปที่ Play Store กดไปเลย เดี๋ยวค่อยออกจาก app นี้ก่อน เออ หลังจากนั้นเราไปค้นหาเลย พิมพ์คำว่าเครื่องบันทึกหน้าจอวิดีโอ พิมพ์ตามค่อยไปเลย เดินไปช้าๆเครื่องบันทึกหน้าจอวิดีโอ หลังจากนั้นเราก็ลงมาอีก นี่มันจะเป็นสีเขียวๆหรือว่าสีเขียวแบบนี้แหละ ให้ท่านผู้ชมไปตั้งดาวน์โหลดได้เลย อันนี้ค่อยดาวน์โหลดแล้ว ชื่อจะเขียนชื่อแบบนี้ที่ค่อยวงมนนี่แบบแบบนี้ก็ได้ ชื่อแบบวงมนที่ค่อยวงมนนี่ ถ้าว่าเราติดตั้งแล้วเราออกมามันจะเป็นหน้าแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปแล้วก็บันทึกได้เลย ถ้าเข้าไปแล้วแบบนี้หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม จื่อเอาไว้ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะเป็นของที่บันทึกวิดีโอบ่มีการกระตุกนะ เขาเข้าเกมมาเบิ่ง อันนี้เป็นเกม ไอ ดี บอท ลองยิง ตั้งตั้งนี่บ่มีการกระตุกพี่น้อง ยิงไปเลย ถ้าใครสนใจว่าสิแคสเกมหรือว่าการทำวิดีโอต่างๆในมือถือเฮ็ดได้เลย คลิปนี้ก็บ่มีการแบบเฮ็ดคลิปบ่มีการกระตุกเบิ่งนี่ค่อยลากหัวแบบติดแบบสบายเลย ถ้ามีการกระตุกแบบ app อื่นๆขออภัย app นี้เป็น app ที่ดี ถ้าค่อยมี app ใหม่ๆแล้วค่อยสิมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีก ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ข้อย แล้วติดตามช่องข้อย หรือว่าข้อยสิมาเล่นเกมแบบว่าอยากให้ข้อยสิไปเล่นเกม ให้ท่านผู้ชมกด comment ด้านล่างคลิปได้เลยสิให้ข้อยสอนหยังก็บอกมา เดี๋ยวข้อยจะไปสอนให้ทุกวิธีทาง เอาละครับ แล้วก็มาเบิ่งข้อยเล่นเกมบอทหนึ่งตาสองตาแล้วเราค่อยมาลากันก่อน เอาละครับ ตอนสิจากกันไป ให้ท่านผู้ชมไปที่ YouTube แล้วก็ให้ท่านผู้ชมไปที่กา YouTube ถ้าใครยังบ่เข้า YouTube ก็ให้มาเข้า ถ้าใครยังบ่ติดตามก็ให้ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามได้เลย แล้วกดทั้งหมดติดตามเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปที่ข้อยเฮ็ดนี้ ถ้าใครมีอีหยังสิมาบอกก็ให้ comment ได้ใต้ล่างคลิปได้เลย